สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องใหญ่ที่ทั้งโลกกำลังจับตามองเลยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดการโจมตีครั้งมโหฬารที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายเดือน รัสเซียระดมทั้งขีปนาวุธและโดรนรวมกันมากกว่า หกร้อย ลูก ยิงใส่ยูเครนภายในคืนเดียว ลองนึกภาพนะครับ ขีปนาวุธหลายสิบลูกพุ่งใส่เมืองใหญ่ ขณะที่โดรนเกือบ ห้าร้อย กว่าลำบินเข้ามาจากทุกทิศทาง เสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นเกือบทั้งประเทศ ผู้คนต้องรีบหนีลงไปในที่หลบภัยกันทั้งคืน มันคือภาพที่ทั้งน่าตกใจและสะเทือนใจมากๆ คำถามคือ ทำไมรัสเซียถึงเลือกโจมตีครั้งใหญ่แบบนี้ในเวลานี้ แค่โชว์พลัง หรือจริงๆ แล้วมันมีแผนการทางทหารและการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และสิ่งที่น่าจับตายิ่งกว่าคือ การเคลื่อนไหวของนาโตและยุโรปครับ เพราะว่ามีรายงานว่าเครื่องบินรบรัสเซียบินล้ำเข้าไปในน่านฟ้าเอสโตเนีย สมาชิกนาโตแบบโต้งๆเลย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ยูเครนแล้ว แต่มันกำลังพัวพันกับความมั่นคงของทั้งยุโรปเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าการยิง หกร้อย ลูกในคืนเดียว มันกำลังส่งสัญญาณอะไรบ้าง ยูเครนจะรับมือไหวไหม แล้วนาโตจะทนต่อไปได้อีกนานแค่ไหน คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกแต่เข้าใจง่ายครับ โอเคครับ เข้าสู่เรื่องหลักของวันนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมารัสเซียเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือน โดยใช้ทั้งขีปนาวุธประมาณ สี่สิบ ลูก และโดรนโจมตีมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ ลำ พุ่งใส่หลายเมืองสำคัญของยูเครน พื้นที่ที่โดนโจมตีหนักๆ ก็มีทั้งเดนิโปร เชนิฮิฟ เคเมลนิสกี้ และอีกหลายภูมิภาคครับ จุดที่สะเทือนใจที่สุดคือเมืองเดนิโปร มีขีปนาวุธลูกหนึ่งพุ่งเข้าชนอาคารอพาร์ตเมนต์ทำให้ตึกถล่ม มีคนเสียชีวิตทันทีอย่างน้อย สาม ราย และบาดเจ็บหลายสิบราย ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีทั้งผู้หญิงและเด็กด้วยครับ ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนะครับ ต้องบอกว่าทำงานอย่างหนักมากตลอดทั้งคืน มีรายงานว่าสามารถสกัดโดรนได้หลายร้อยลำเลยทีเดียว แต่ปัญหาคือถึงจะสกัดได้เยอะแต่โดรนกับขีปนาวุธที่หลุดเข้ามาไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายมหาศาลต่อชีวิตและโครงสร้างพื้นฐานแล้ว เราจะเห็นภาพไฟไหม้ตามอาคาร โรงงานไฟฟ้าบางแห่งโดนโจมตี ถนนเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง รถพยาบาลต้องวิ่งรับส่งผู้บาดเจ็บทั้งคืน และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็ทำงานแบบไม่ได้นอนเลยครับ สิ่งที่น่าคิดคือ รัสเซียไม่ได้ยิงแบบสุ่มๆนะครับ มีการเล็งแต่ที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นโรงไฟฟ้า สถานีพลังงานและเขตที่อยู่อาศัยหนาแน่น พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่โจมตีทางทหารล้วนๆ แต่เป็นการโจมตีที่ทำให้พลเรือนเดือดร้อนเต็มๆ และถ้ามองในแง่จิตวิทยาสงคราม ภาพคนหนีตาย เสียงระเบิดดังต่อเนื่องตลอดทั้งคืน สิ่งเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงต่อกำลังใจของประชาชนครับ ยิ่งเข้าใกล้ฤดูหนาว ความกังวลเรื่องไฟฟ้า ความร้อนและความปลอดภัยก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก ที่สำคัญการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพื้นที่ชายแดนหรือเมืองเล็กๆ แต่หลายเมืองใหญ่ทั่วประเทศก็โดนหมด ทำให้คนรู้สึกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยจริงๆครับ
ทีนี้ครับคำถามใหญ่ที่หลายคนอยากรู้ก็คือ ทำไมรัสเซียถึงเลือกยิงขีปนาวุธและโดรนหนักขนาดนี้ในช่วงนี้ ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ มันมีหลายปัจจัยที่น่าจะเชื่อมโยงกันครับ หนึ่ง. รัสเซียอาจจะต้องการกดดันยูเครนก่อนเข้าสู่ฤดูหนาว เพราะถ้าโครงสร้างพื้นฐานอย่างโรงไฟฟ้า หรือระบบจ่ายพลังงานถูกทำลาย ประชาชนจะเจอปัญหาหนาวเย็น ขาดไฟฟ้า ขาดความอบอุ่น แบบนี้ก็จะกระทบกำลังใจโดยตรงครับ สอง. เป็นการทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ตอนนี้ยูเครนได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก ทั้งระบบ Patriot NASAMS และการฝึกการสกัดโดรนใหม่ๆ รัสเซียอาจจะอยากดูว่าถ้าเขาส่งโดรนจำนวนมหาศาลเข้าไป ยูเครนจะรับมือยังไง จะสกัดได้กี่เปอร์เซ็นต์และมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง สาม. การส่งสัญญาณทางการเมืองต่อนาโต้และยุโรป เพราะว่าช่วงนี้เพิ่งมีเหตุการณ์เครื่องบินรบรัสเซียล้ำน่านฟ้าเอสโตเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ การที่รัสเซียระดมโจมตีครั้งใหญ่แบบนี้ มันเหมือนเป็นการบอกว่า อย่าคิดว่านาโต้จะช่วยยูเครนจนชนะได้ เรายังมีพลังโจมตีอยู่เต็มมือ สี่. รัสเซียอาจกำลังพยายามสร้างภาพชัยชนะให้กับประชาชนตัวเอง เพราะว่าสงครามยืดเยื้อมานาน เศรษฐกิจภายในประเทศก็โดนคว่ำบาตร ปูตินจึงต้องการโชว์ให้เห็นว่า เรายังได้เปรียบ เรายังมีขีดความสามารถในการโจมตี เพื่อควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองภายในด้วยครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมองกลับกัน ยูเครนเองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ เพราะมีรายงานว่ายูเครนส่งโดรนโจมตีเข้าไปในรัสเซียหลายพื้นที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเบลโกรอดหรือคูตส์ซึ่งก็มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิต และโรงงานบางแห่งได้รับความเสียหาย ดังนั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้มันไม่ใช่สงครามทางเดียวแล้ว แต่มันคือสงครามแลกหมัด รัสเซียยิงใส่ยูเครน ยูเครนก็ส่งโดรนไปเจาะหลังบ้านรัสเซียเหมือนกัน พูดง่ายๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ได้เป็นแค่การโจมตีทางทหาร แต่เป็นการส่งสารทั้งในสนามรบและในสนามการเมืองไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ พอพูดถึงเรื่องรัสเซียยิงใส่ยูเครน เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของยูเครนเพียงประเทศเดียวแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันลามไปกระทบกับนาโต้และยุโรปโดยตรงครับ ล่าสุดมีรายงานว่าเครื่องบินรบมิก สามสิบเอ็ด ของรัสเซียบินล้ำเข้าไปในน่านฟ้าเอสโตเนียประมาณ สิบสอง นาทีเต็มๆ โดยไม่ได้เปิดสัญญาณเครื่องบิน แถมยังไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วย ตรงนี้ถือว่าหนักเลยนะครับ เพราะว่าเอสโตเนียเป็นสมาชิกนาโต้แบบเต็มตัว การล้ำน่านฟ้าแบบนี้จึงถูกมองว่าเป็นการท้าทายโดยตรง แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ นาโต้ไม่ได้นิ่งเฉย มีการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ของอิตาลี ที่ประจำการอยู่ในเอสโตเนียขึ้นบินสกัดทันที เพื่อบอกว่าเราไม่ยอมให้รัสเซียเข้ามาเล่นง่ายๆแบบนี้ ที่สำคัญเอสโตเนียยังได้ร้องขอให้นาโตเปิดการหารือตามมาตรา สี่ ของกติกานาโตซึ่งเป็นมาตราที่สมาชิกสามารถเรียกประชุมด่วนได้ ถ้าเห็นว่าความมั่นคงหรืออธิปไตยของตัวเองถูกคุกคาม พูดง่ายๆครับ มันยังไม่ถึงขั้นมาตรา ห้า ที่เป็นโจมตีหนึ่งประเทศเท่ากับโจมตีทุกประเทศ แต่ก็นับว่าเป็นการเตือนแรงๆแล้วว่า สถานการณ์นี้เราจะไม่มองข้าม นอกจากนี้นาโตยังได้เริ่มปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Eastern Sentry เน้นเสริมกำลังด้านการลาดตระเวน การป้องกันภัยทางอากาศ และการเฝ้าระวังในยุโรปตะวันออก โดยเฉพาะโปแลนด์และกลุ่มบอลติก เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียเล่นเกมล้ำเส้นบ่อยๆ แบบนี้ ถ้าเรามองภาพรวมจะเห็นว่านาโต้กำลังเดินเกม ป้องกันและกดดันไปพร้อมๆ กันครับ ป้องกันเพราะต้องสร้างความมั่นใจให้ประเทศสมาชิกว่า ถ้ามีการคุกคาม พันธมิตร พร้อมช่วยเหลือ กดดัน เพราะเป็นการส่งสารกลับไปยังรัสเซียว่า อย่าคิดจะทำอะไรเกินเลยกว่านี้นะ สำหรับยุโรปเองเรื่องนี้ก็ทำให้หลายประเทศยิ่งกังวลครับ เพราะไม่ใช่แค่เรื่องสงครามในยูเครนแล้ว แต่เริ่มมีความเสี่ยงว่าไฟสงครามจะลามเข้ามาในดินแดนของนาโต้ด้วย และถ้าวันหนึ่งรัสเซียก้าวพลาดจริง ๆ อาจจะกลายเป็นการชนกันตรงๆ ระหว่างรัสเซียกับนาโต้ซึ่งอันนี้คือเกมที่อันตรายสุดๆ เลยครับ
ทีนี้ครับนอกจากผลในสนามรบ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็ส่งแรงกระเพื่อมไปถึงเศรษฐกิจและการเมืองในยุโรปอย่างจังเลยครับ ล่าสุดสหภาพยุโรปหรือ อี ยู กำลังผลักดันมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ ซึ่งนี่เป็นรอบที่ สิบเก้า แล้วนะครับ คราวนี้จุดสำคัญคือพุ่งเป้าไปที่ก๊าซ แอล เอ็น จี ของรัสเซีย ทำไมตรงนี้ถึงสำคัญ เพราะ แอล เอ็น จี เป็นหนึ่งในแหล่งรายได้มหาศาลที่รัสเซียยังใช้หาเงินมาสนับสนุนสงครามอยู่ ถ้า อี ยู เดินเกมนี้จริงๆ ก็หมายความว่ารัสเซียจะถูกบีบทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น รายได้เข้าประเทศจะหดลง และการทำสงครามก็จะยากขึ้นไปอีกขั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้ยุโรปต้องเจอความท้าทายด้วยครับว่าจะหาพลังงานจากไหนมาใช้ทดแทน โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ขณะเดียวกันผู้นำยุโรปหลายคนก็ออกมาใช้โอกาสนี้เพื่อเรียกร้องให้ชาติตะวันตก เพิ่มการสนับสนุนยูเครน ทั้งระบบป้องกันภัยอากาศและงบประมาณช่วยเหลือ เพราะการโจมตี หกร้อย ลูกในคืนเดียว มันชัดเจนแล้วว่ารัสเซียยังไม่คิดถอย ฝั่งยูเครนเองครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ออกมาพูดแรงเลยบอกว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่การปฏิบัติการทางทหาร แต่มันคือการก่อการร้ายที่จงใจเล่นงานพลเรือนโดยตรง ถ้ามองทางการเมืองนะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ภาพลักษณ์รัสเซียในเวทีโลกแย่ลงไปอีก ประเทศที่ยังลังเลว่าจะสนับสนุนใคร ก็อาจถูกกดดันให้ต้องเลือกข้างมากขึ้น และแน่นอนครับว่าแรงกดดันจากประชาคมโลกจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สรุปง่ายๆในจุดนี้ก็คือ รัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มยูเครนก็จริง แต่สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่แค่ความเสียหายของยูเครนเท่านั้น มันยังตามมาด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจ การเมือง และการทูตที่อาจย้อนกลับไปทำให้รัสเซียเองเจอปัญหาหนักกว่าเดิมครับ โอเคครับ มาถึงช่วงสำคัญที่สุดแล้ว หลังจากเราเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการยิงขีปนาวุธกว่า หกร้อย ลูก การสวนกลับของยูเครน การเคลื่อนไหวของนาโต้และมาตรการคว่ำบาตรจากยุโรป คำถามใหญ่ที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วทั้งหมดนี้กำลังบอกอะไรเรา อันดับแรกเลย การโจมตีครั้งนี้สะท้อนว่าสงครามยูเครน รัสเซียยังไม่ใกล้จบ รัสเซียยังมีศักยภาพในการโจมตีครั้งใหญ่ และยังพร้อมจะใช้พลังทางทหารกดดันยูเครนทุกเมื่อ ส่วนยูเครนเองครับก็มีความสามารถในการตอบโต้ด้วยโดรนที่เจาะเข้าไปถึงหลังบ้านรัสเซียได้ มันจึงไม่ใช่สงครามแบบฝ่ายหนึ่งรุกอีกฝ่ายถอย แต่เป็นสงครามที่ยังดึงเกมกันอยู่ และอาจจะยืดเยื้อต่อไปอีกนานครับ อันดับสอง นี่คือสัญญาณว่าความขัดแย้งอาจกำลังลามออกนอกพรมแดนยูเครน การที่เครื่องบินรบรัสเซียบินล้ำเข้าเอสโตเนีย และนาโต้ต้องส่ง เอฟ สามสิบห้า ขึ้นสกัด มันชัดเจนแล้วว่าเส้นแบ่งระหว่างสงครามในยูเครนกับความมั่นคงของยุโรปกำลังบางลงเรื่อยๆ และตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลว่า ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์บานปลาย เช่นเครื่องบินรัสเซียปะทะกับนาโต้จริงๆ เราอาจจะเห็นการชนกันตรงๆ ระหว่างรัสเซียกับพันธมิตรตะวันตก ซึ่งนั่นอาจจะเป็นกลายเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สามได้เลย อันดับสาม ถ้าเรามองในภาพใหญ่ระดับโลก สงครามครั้งนี้ไม่ได้แค่กระทบยูเครนหรือยุโรปเท่านั้นนะครับ แต่มันส่งผลไปถึงเศรษฐกิจโลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานที่ผันผวน ราคาข้าวสารที่ขึ้นลงไม่แน่นอน หรือแม้กระทั่งเส้นทางการค้าทางทะเลที่ถูกกระทบเพราะความไม่มั่นคงในทะเลดำ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน จึงไม่ใช่แค่ข่าวสงครามธรรมดา แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคความไม่แน่นอนครั้งใหม่ ยุคที่พรมแดนการต่อสู้ไม่ชัดเจน เศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงทั้งหมด เชื่อมโยงกันหมด พูดตรงๆเลยนะครับ เหตุการณ์เมื่อคืนคือการบอกกับเราว่านี่ไม่ใช่แค่สงครามของยูเครน แต่เป็นสงครามที่ทั้งโลกต้องเฝ้าระวังครับ
สรุปแล้วนะครับ การที่รัสเซียยิงขีปนาวุธใส่ยูเครนกว่า หกร้อย ลูกในคืนเดียว มันไม่ใช่แค่การโจมตีทางทหารธรรมดา แต่เป็นการส่งสารชัดๆว่ารัสเซียยังคงเดินหน้าในสงครามนี้แบบไม่ถอย ขณะเดียวกันยูเครนก็ยังตอบโต้ได้ นาโตและยุโรปก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ภาพใหญ่ที่เราเห็นคือ สงครามครั้งนี้อาจจะยืดเยื้อและเสี่ยงบานปลายออกนอกพรมแดน จนกลายเป็นประเด็นความมั่นคงระดับโลก ดังนั้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศที่ไกลตัว แต่คือสิ่งที่จะส่งผลต่อราคาพลังงาน เศรษฐกิจ และความมั่นคงของทั้งโลก รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับข้อมูล และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหญ่ และการวิเคราะห์แบบเจาะลึกแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมธนิน ขอบคุณมากครับ